สำบายดีพี่น้องสำบายดีว่าสุขุทุกคนพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้กันพี่น้อง มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ แว่สิได้ลูกมีน้องมันอยู่
ก็มีนะท่านได้ออก
มาเบิ่งแบ่สิได้ลูกพี่น้อง หับสมิสิกใหม่ แบ่ขาง หน้าขางกันนี่แหละ ใช่เออ บ่มาน้ำปากกะยา
น้ำมึกจับ
เออรอดมา
พูนเบียนไปทางพูนไปได้หาม
อืม บ่มีพายุนะมีรอยสัก นอน
นอน
เฮาซ่อมมันสิได้อยู่
โอ้มันก็ได้นะมันกำลังเบ่งนะ
เออ เป็นคลิปที่หาเบิ่งได้ยากพี่น้อง
เมื่อนี้เขาได้ออกสามขลวยขลวยเอามือ
อืมแต่คือบ่บอกเฮาแน่
เอ้าจะไปใส่
เฮาก็บ่เคยเห็นคือกัน เฮาก็บ่เคยเห็นคือกันพี่น้องมาลุ้นนำกัน
พระอีหมอมนะบ่เห็นบ่บ่นั่นบ่จันบ่เคยเห็นว่าจะมาหาเบิ่ง
อันนี้อันนี้ลูกมันตัวนึงนะ
เออซุมนั้น
มันคือมันคือได้อีกแล้ว
บ่แม่ทันเดตีมันออกมานั่น
ตีนออกเลยพี่น้องขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ แพะเนาะภาษาไทยเอิ้นเด้เด้เด้
นี่น้อยนี่ก็ได้สิออก
อืม น้องมันจะกินอยู่ ถิ่มบ่
ทิ่มมันนะ ชลีพ่อสิเอาฟางมือชลีหัวแสบได้ปากเอ้ยพุ่นน่ะแสบก็แสบมันออกมากเลยสิให้มันคันนั้นสิกิน
เออ เออ
ในหัวสาวนี่
แม่หัวสาวบ่ มันคือได้ลูกที่แท้เออแหละ
เอามันสิทีอีหยัง
นี่นะมัน
กะลูกแม่ด้ำใหญ่ขนาด
เออก็เรียกว่าลูกมัน
หมดแล้วแม่ด้ำใหญ่น่ะได้สามโตละบาทนี่ แล้วมันตายตัวหนึ่งตัวหนึ่งพอมือพ้นโต๊ะแห้งๆนั่นแหละไปเอาของงัวมาเขาคอกเพราะว่างัวเหยียบตาย
โอ้แบ่งลูกแบ่ง
งัวแบะขึ้นหยาทั้งนั้นนะลูก
ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงไปปะ
เด้หัวมันสิออก
ยันว่าคันหาเบิ่งแล้วมันบอก
โอ้ยมันก็เบ่งกันน่ะนะมันสิออก
เรียกหัวมันออกกันเนาะ
เก็บมาเขาจะเห็นหางอันนี้เอาแค่นั้น
มือน่ะกูจกออกมือน่ะ
อลีเจ้าก็บ่บอกข่อย
โอ้ยทุ่มนี่ โยกกูนะบอกแล้วมือน่ะพ้นได้ตอนสี่โมงแรงก็พ้นตกแน่
อืม
จกออกมือน่ะโอ้
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแบ่ได้ลูก
ย
คันงัวน่ะเคยอยู่ฮอดได้สวยพุ่นละงัวน่ะ
ตัวนี้นะว่าสิบ่ย่างแบะตัวนี้นะ
เป็น
ออกตัวสุดท้ายนี่
เออมันได้สามตัวหัวตัวก่อนน่ะ
อืม จกออกว่า
สูงสุดก็สามแม่เนาะแบ่นี่
อืม
หัวมันตีออกมาก่อนน่ะ
ตีนก็ห่วง
ตีนตีน
เสือกูตัวนี้นะยังหกเสือสาวไปหนึ่ง
อืม
ไปหนึ่งห่มมันแบะหน่อยตัวนี้ โอ้ยเสือสิออกได้มือเรากูเบ่งแล้วมัน
นี่คือกันแล้วนี่กั้นใจน้ำมันอยู่
น้องไม่เห็น
อยู่นี่แล้วลูก
นี่บ่เห็นติหนะ
เอ้าอยู่นี่แล้วลูก
น่ะมาเบิ่งทางนี้เห็นก็เห็นค่ะ
มือนะต้นมันกูนะมันเจ็บบ่ออกจังเสือเราไปช่อยมัน
เปิ้มันคันมันแห้งก็ไปซอยมันแล้ว
กูจกช่อยมันเหมือนกูนะ
รุ่นพี่น้องรุ่นเทิกหรือแม่
บัดตีนบัดออกทางหลังตีนผัดบิดทางงอนเหมือนนะ
เออเด้เด้เด้
เด้ออก หัวออกก็เด้
หัวออกแล้วโอ้ยตัวน้อยๆหนึ่งโอ้ยลูกเอ้ยโอ้ยตอนหาสมัยสิกไปพี่น้อง
ก็เคยคือตัวแม่
ตัวเทคหรือตัวแม่เด้มันสิเลี้ยลูกมันแล้วโอ้ยลูกเอ้ย
เออได้ออกมาเดียเอาลูกขนาดแม่พอเช้ามีตัวหนึ่งแห้งบ่ได้เลี้ยง
มันได้ไว้อีหลี มันได้ไว้อีหลีคราวเดียวหนึ่งอันนี้
เออก็บ่ได้ยากลูกบ่ได้จักได้มีแต่บอกมาไปปล่อยแม่วะ
อืม อืม ตัวเดียวบ่นี่นะ
คือสิตัวเดียวแล้วนี่แม่หัวสาว
ตัวเดียวเดียวอยู่
เออ
ตีนก่ายหัวลูกเนี่ย
ลูกสิใจขาดแล้ว คำคุณอ้าวเด เรียเอาลูกเรียเอาเรียเอาตัวเฮกหรือตัวแม่รุ่นก่อนรุ่นก่อนรุ่นก่อน
มันชนเด้อ
บ่เด้อ
โอ้ยซนกับสิยันยังแบะเนาะ
เออใครนะ
แพะ มันขวัดเห็นยังอะนะ
แต่ว่ายังสิออกอีกบ่จ๊ะ
อืม อาการมันน่ะบ่
ใช่ไหม
เคยบ่เคยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ถือหางลูกโอ้ย
มันขวัดเอาลูกมันหน่อยมันยังลูก นี่เสือก็ได้หดช่องได้แม่หัวเช้าชุ่มดำๆนะแม่เช้าได้
อืม ตัวผู้ตัวเทิกตัวแม่วะโอ้ยลูกเอ้ย
ตัวใหญ่อันนี้หมกตัวนี้
ใหญ่บ่นี่
โอ้มันใหญ่เลยอันนี้ออกมาไปสร้างกับแขนนี่
อลีนะโอ้ยลูกมือสบาย
ควงที่แม่มันเลย
เย่แต่ลูกนั่นติแหละ
ถ้าเบิ่งเดียวว้าวห้าสิบขึ้น
เทิก
เลยเด้อ
ถึก
เทิกบ่
ถึก
เออ
พูดแก้ว
ตัวเทิกพี่น้อง
กูนำมาเซ็ตเอาเลย
อืม เสร็จให้มันแล้วเหรอแม่มันน่ะ เนาะเฮิงบ่น้องมันออกนี่นะ
เออห้องตื่นพอแล้วลูกมันรู้อย่างได้กินนมหมดแล้วโอ้ยเฮ้ย
เออหน่า
อันนี้ควงเฮ้ย มาพี่
แล้วจังควงแทะ เรือมันเห็นทำมาเบิ่งนี่บ่ มันห่วงลูกมันบ่ อืมไปตะสั่งอีหลีตัวนั้นหั่นนะ
ตัวใหญ่นะอันนี้นะ
ใหญ่สุดบ่นี่
ใหญ่มันหมกไปเลย
อืม
อันนี้นะเขาแค้นเนี่ยกูจะว่ามันสิบ่ยัง
งามอีหลีอันนั้นน่ะมึงดูมึงดูมึงดู
ยังเหลือเธอเดียวกันแห้งกินนมผู้เดียวกันแห้งใหญ่ได้
ยังหมุกเลยเนาะ
เลยน้ำลัง
โอ้
เนื้อขวดเนี่ย
เอากระยามันขวัดเอาลูกมันลูก คือแม่อีหลีเนาะ
แม่ดำๆมันกระโหลงตัวนะอันนี้ก็ของแม่มันโอ้โอ้โอ้
เออ โอ้ยเออแหละซอยมันแน่มันสิเฮ็ดมันลูกมันนะมันเคลียร์ลูกมันนะ อันนี้คือแม่อีหลีมึงดูหูกะ
คือแม่อันนี้
มึงดูลายแสกกลางกะ โอ้ย
ยังแม่แดง
แบกข้าเจ้าดอกพี่น้องมันแบกเฮายังอีกจักแม่ได้ลูก
ยังแม่หนึ่งบาท
จะซื้อมาเลี้ยงนี่ได้กำไรหลายแน่เนาะเผื่อสิเอาขายอีก
แต่ลูกมันก็สิบชองเลย
ผู้
สิบสามตัว
ผู้
ต้นแม่น่ะออกมาอีกกระชอง
แต่เอามาเลี้ยงค่ะบ่ แต่เอามาเลี้ยงไว้นะแต่เพิ่งมาได้สิได้ขายออกบ่นี่
จักแล้วพังเบิ่งมันเดือนหกเลย
มัน
มันใหญ่กี่การเลี้ยงมันลายโตซ้ายสิคุมมันตีเจ้าไหนพันย่างเดือนหกเป็นปากเปื่อยปากโคก
ป้า อืม พอดีแล้วมันใหญ่แล้วก็ขายเนาะ ป้าถั่วลายอีลิสะมาเลี้ยงออกแม่ให้ลูกเบิ่งนี่
สิบแม่ได้นี่
ข้าวมันข้าวมันทบนี่นะ
สิบแม่ได้นี่
สิบแม่แหละ
สิบแม่ได้ลูกมาเป็นสิบสองเลย
เออเด้อเด้อ
ลูกแต่ลูกสิบสาม
อืม
สิบสี่สิบห้าอีกไป
ลูก สิบสิบแม่ลูกสิบหา
เออสิบห้าได้เผื่อออกไงอีแม่หนึ่ง
ออกอีกยังอีกเมียหนึ่งโอ้ยอย่าเห็ดแต่ลูกนั่นก็ลูกเอ้ย
ยังแม่อยู่เฮ้ย
ป้า อันเผื่อลูกมันกิน มื้อนี้บ่หรือมื้ออื่นมันจะสิได้อันน้องนี่
มันนี่แหละใช้คำคำจะนอนก็ได้
โอ้ยตัวเทิก
ทางอันขวาดลูกนี่ดิ
เจ้าก็มันบ่อยากให้เฮาอยู่บ่จัก
บางตัวมันก็ขวาดบางตัวมันกันนะ
เออเพราะเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะบ่เคยเลี้ยงแบะ
มาพี่
หามปีนคือหยังคันเจ็บแล้วได้ละวาย ป้าป้ามาเบิ่งน้องป้าป้า
น้องเป็นหายได้บัด
อืมน้องสิหายปะ อืมเป็นไออีก อืม
ยังแม่หนึ่งเดือน
เนาะมื่นตา
หนึ่งอยากเบิดจะว่าได้ไปจ้างแม่นั่นนะ
คอกมันเนาะนี่
กูขายได้มือนะคะมาส่งเงินคืน
อันนี้นะ
เอ้ามือกูเกี่ยวขอหน้าให้ใหญ่นะ
คือเป็นนะคะคุณมาส่งคืน
เอ้าเมื่ออันลูกนะมาซื้อ เมื่อหอดแล้วไอ้แม่เอ้ยฮะไปซื้อแบะนึงไอ้แล้วฉันจะมาให้เจ้าเลี้ยงซื้อมาแล้วสิลงไปเฮ็ดงานว่าซั่น
มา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  มามือไหม
เออเออจะจะน้อยโอ้ย
เมื่อระบาดไอ้แม่เพราะว่ากูบ่เลี้ยงให้ได้ว่าซั่นเลยเออเลยแม่บ่เลี้ยงให้เฮาเฮาเลยอยากได้แบะโอ้ย
เจ้าขายตัวเท่าใด
สองพันหาแม่มันนี่ถึงแม่มาเนี่ยคือแม่ไปไข่เขาก็สองถึงมือก็ได้ลูกก็ได้หะ
เนาะ ดวงดีเลยเขายังมาส่งเงินคืน
แล้วอะไรเมื่อเขาทำแม่เขาแล้วเขาบ่แม่บ่เลี้ยงให้มันเลยมาเอาเงินมาส่งเงินคือมาส่งเงินมาเอาเงินน้ำ
อืมแบบบ้านเอามือ
ยัง
ใครอยู่เนาะยังดวงดีอยู่เนี่ยยังได้ลูกอยู่
อืม โอ้ยมึงเอาเมื่อเนี่ยเบิดเดือนนี่ได้ลูกก็บอกมานะ
อืม สองพันหา
หาปัญหาเอาเลย
เผาแล้วนี่เนาะยันมามาเห็ดได้นี่เนาะ
โอ้ยเขามันยัง
มึงดูมาน่ะ
มากับถามาเลียกินน่องมันแล้วกินขี่มันแล้ว
เออโอ้ยลูกเอ้ย
สิลูกแล้วกัน
โอ้ยอยากลูก อืมแข็งแห้งไว้อยู่ดอกเนาะ
อืมสิลูกไปแล้ว
อืม มันมันจนไหนมันก็กินนมบ่นี่นะ
เออมันลูกจีจะได้มันก็หากินนมอยู่ได้
เออ มึงดูมึงดูบ่ได้แก้ตีนแก้ยังมันคืองัวบ่
แกะมัน
โอ้ยสั่งเด้สั่งเด้ ฮึฮึ โอ้ย
อันนั้นให้สร้างค่ะ
ของบ่เคยเห็นเคยเคยบ่ได้เคยเลี้ยงแบะบ่ได้เคยเห็นแบะได้ลูกจักเทื่อ
มันโตเขามันได้ช่องนะมันบริตัวข้าวได้มันไปอย่างนั้นชื่ออยู่มันเอาลูกมันออกอีกมันไปทางใหม่ที
ไปเมือง มันจะไปจักเมืองดิไปจักเมืองดิไปจักเมือง
เออ
จักเมือง
มันออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วมันจะตัวข้าวลูก
ไปจักเมืองดิไปจักเมืองดิ
มันมันบ่สนเนาะ
อืมมันให้ลูกมันออกมาซะก่อน
มันจิกน้อย
ยังเดี๋ยวนี้มีน่ะหมดกัดป้าเอาออกให้หนู นี่นะนี่ยังติดแขนนี่ โอ้ย มีแต่ว่าหมูตีเพิ่น
อืม แล้วไปแลน
แค่นสิ
มัน
วาว
ตีน่ะบ่
แล้วไปแลนวาว
จิกจิก
เบิ่งในเกตนี่เบิ่งเบิ่งป้าเฮ็ดให้นี่ ซูนก็บ่ได้มีแต่ว่าหมูตีเพิ่นไข่เปลี่ยนนิสัยใหม่
อืมมือช่วงนั้น ห้องอยู่ว่างานไปเจ็บข้อหายว่าไปสักยามาเลย
อืม อันนี้ได้นี่ไข่โอ้ยคอกแบ่ป้ากระมุนแล้ววะ
ไปสักยา
หมูซูนก็ว่าหมูตีอะไรเออจะเสียในใดไข่เลยก็เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเฮาซูนนี่ก็ให้ให้เป้าว่าเฮานี่ตี
อืม เอาไป
เบาแม่จ้ะ
อืมให้ดิ
ข้าวเผานะแม่ว่าจะ
งอแงเก่ง ขึ้นกว่าเก่าอีกไข่ผัดเฮกระเต็ก
อืมเราได้
อื เดี๋ยวสิไปหานมมาจ้ะนะเอา
อืมเอา
ขวงเหยก็ขวักอยู่ไหวๆเนี่ย
อืม ให้ลูกกินนมไหมไหม ป้าสิบแม่ลูกสิบหา แม่กับสิบแม่เนาะ
ทำไมมันย่างเบิด
ห่วยได้ลูกออกมากับสิบหาข้ามันย่างกับสิบ เจ็ดสิบแปดพอแล้วเนาะ
มันตายกระโชง
สะออนเด้
งอมาขอดงานเลยพวกเธอ
โอ้ยสั่งเด้
สามโต้น่ะเทิกเบิดได้
ตัวนั้นเลยไปแต่สั่งนะตัวนั้นน่ะโอ้ยอยากบกอกซับเด้หนานะ
มันเห็นชุดนั้นนี่ค่ะก็มันเขามาหาหมูมันอันนี้มันตัวเดียวมัน
อืม หนาฮะอยากมากอกเกาะเกาะจะได้หึนเด้หึนเด้คันเขียวเด้คือกับอีลอยเลย <laughs> ไปแต่สั่งคือกับอีลอยเขาเลยเนี่ยนะ
เยอะอยู่แค่นี้ เนี่ยมือแรกมึงมาเบิ่งขึ้นหน่อยๆแห้งไหมกูน่ะชะออนมันก็นะ
เอ้าเห็นยัง อืมสะออนเลยนี่นะนี่อืมมึงดูค่ะมึงดูค่ะแหลกแหลกอยู่
ดูนะเขาขยะขยง
อืมหักสร้างแต่มิ้นขี่มิ้นเหนียวมัน
มิ้นอะไรลง
มิ้นเลี่ยล้อขี่กับเหนียวนะ
ถ้าแต่ว่าเอาลมลง ถ้าแต่ล้มลงจะหน่อย
กับเลี้ยงยังมันก็กัดคันปากมันกัดแล้วมันนานโป่งเครื่องปลูกนะ
แล้วแลนตั้งแต่ญาณแลนนั่นก็กูอยากคัด
อืม
แลนใต้แล้ว
คันเห็นนั่นไปตะแพงไปตะสร้างอยู่หัก หึนเวลามันกินเครื่องปลูกนะอยากให้เฮาปลูกนะเนาะ
คือแม่ขากหนากันนะ
อืมคือแม่เลขสิบเอ็ดโลด
บัดมันก็คือแม่มันได้แม่มัน
อืม แบบมันไวเกินหมู่นะเนาะแบะนะเนาะเป็นสัตว์ที่ว่าไวอยู่แรบแรบแนมหาแนมนี่บ่ทันซ้ำ
โอ้ยมีช่องโต ตัวดำๆกับตัวบุมีเขาแล้ว
เดี๋ยวคอกแบะป้าสิมุนป้าเมื่อว่าน้องสิตื่นแล้วเมื่อเมื่อเมื่อ
ตัวดำๆนะก็แลนมากก็
ป้าป้าป้า ลาก็เด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจที่ติดตามพี่น้อง
เลี้ยวไปบาทหนึ่งหอดเชือนหยาแล้วนะ
อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขูสุคนพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปแปลกเฮากับพัดตะเกิดได้แหละบ่ได้เคยเห็นแบะได้ลูก
โอ้ยใครอีหมอมบ่เคยเห็นเอื้อนนะไม่เฮาเบิ่งกันแม่เอาฉันมากับว่าถาเบิ่งมือนะออก
เออ
ออกบ่ได้ตีนบิดขึ้นหลัง
โอ้ยตากะบาบ
กูมาดึงบาทนี่
คันเฮาอยู่แล้วจะเอิ้นเฮามาในเด้อเฮาก็อยากเห็นอีกตัวมันได้สองโตน่ะ ไปไปเด้อพี่น้อง
กูมาดึงออกบาทนี่